สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องสุ่ม Care Bear ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ Cheer Bear อันนี้คือ Gummy Bear เอ Bedtime Bear Cheer Bear และ Wish Bear Funshine Bear Bear Good Luck Bear ทิน
คนไหนพี่ประโยคะ
เฮอร์เอิร์ Bear นี่ <laughs> อันนี้ได้มาจากจากจากพี่เปอร์โย และเราจะมาแกะกันเลย
มินนี่คิดว่าสีอะไรคะ
Secret
มินนี่อยากได้สีอะไร
อะไรก็ได้
ถ้าได้ secret พี่จะเต้นให้หน้ากล้องดูเลย
เออ แล้วพี่แล้วพี่สุ่มไปด้วยนะแล้วพี่เลือกกล่องเอง
เต้นประมาณสิบเอ็ดรอบ ถ้าได้ secret อะเดี๋ยวพี่จะพี่จะเต้นหน้ากล้องเลย
แต่เลย
ทุกคนครับถ้ามินนี่สุ่มได้ secret นะครับผมจะเต้นหน้ากล้องสิบกว่ารอบเลย
secret สีอะไรคะ
นั่นน่ะดิ
สอง
สีเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับ
เอ้ย
เฮ้ย สีชมพู
มันบอกว่าสีเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับ
เฮ้ยสีชมพู สีชมพูครับมินนี่ได้สีชมพู
แกะเลยครับแกะเลย
แกะเลยมินนี่
ก็ชอบสีชมพูนะ ได้บ่อยมากไม้บรรทัด ทัดก็
ชมพู
เป็นเหล็กครับ
เด็กครับเฮ้ยสี สวย
My Little Pony My Little Pony บินได้ด้วย
นะครับ
นี่มีปีกนางฟ้าค่ะ
มีปีก
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เขาก็สามารถบินเข้ากล่องได้เหมือนกันฮะ
ครับผม
แต่เขาบินไม่ได้เขาเพราะเขาไม่สามารถขยับแขนได้
เดี๋ยวก่อน
แขนเขาแข็งโป๊กครับ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร ตัวหน้ากล่องอ่ะตัวหน้ากล่อง ให้ตัวหน้ากล่องสีชมพูตัวหน้ากล่อง
เอามาเอามา
นี่ครับมินี่ได้ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
มินนี่ได้ตัวหน้ากล่องนะฮะ
อืม ตัวหน้ากล่องครับ ตัวนี้ด้วยครับ นี่นี่นี่ตัวถือธนู
ไอ้สีม่วง
ตัวนี้เชียร์แบร์ครับ
ขอบคุณพี่เปอร์โยเลย
มินนี่เขาได้เชียร์แบร์ครับ
มินนี่ขอบคุณพี่เปอร์โยเลยค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
อะไร จะซื้อลาบูบูให้แล้ว
I can see I can
แพงเกิน
สามพัน
fly
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สามร้อย สามพันสามร้อย
เออ ต่างกันสิบเท่า
อ่ะอ่ะพูดจบคลิปหน่อย
วันนี้เราขอ
ต่างกันสิบเท่า
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายวิ
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ครับ
มินนี่สวัสดียัง
เอาบีบาบีบาบีบาบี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 
สวัสดีค่ะ